อ่ะหนุ่มเขมรก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
โอ
เห็นบ้านเราเนี่ยอวยผู้กองอะตอม
้
อวยหนุ่มๆพี่ทหารที่อยู่ริมชายแดนว่าโอ้พี่ทหารนี่ทั้ง
ทำอะไรอ่ะ ทาอะไรอ่ะ
วินัยดีหน้าหล่อ อันนี้เขาอยากเสริมหล่อแข่งกับทหารไทยบ้าง
ขอโทษนะตลับครีมอุ้ยไม่กล้าพูดชื่อแต่ว่าครีมเขาดีนะแต่ว่ามันแค่เคยเห็นคุณแม่ทาสมัยเก่าสปริงซอง กวนอิมอะไรพวกนี้ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
เทียบไม่ได้เลยในของเราของดี
ดูบรรยากาศหน่อยเพราะว่าตอนนั้นเขาช่วยกันทาเสริมหล่อบริเวณแนวหน้ากันใหญ่เลยครับ
យមកលលាហិនហូចនេះស្អាតរបស់វាឡមើលមកយមើលសក់វាលឹកសក់វាជឿជាក់ដែរបើយើងមិនជឿជាក់ណាក៏មិនជឿជាក់យើងហ៎ត្រូវ
ถ้าไม่บอก
บ้านเราอ่ะของดีจริงแต่แค่กำลังจะให้ดูว่าโอ้โหลักษณะตลับสีนี่มันคือดูล้าหลังเหลือเกินอ่ะ
น่าจะกรอกเองกับมือ
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นทาครีมพี่บอลจะเข้าใจว่าเอายาหม่องมาทา
ไว้
ยาหม่องกระปุกเขียวๆอ่ะนึกออกใช่ไหม
โอ้
สรุปคือไม่สรุป
ไม่สรุปไม่ได้บอกว่าทาอะไรแต่เขาบอกว่ากำลังเสริมหล่อกันเพราะว่าเห็นฝั่งพี่ทหารไทยเนี่ยโอ้ยเราอวดทหารไทยหน้าใส
อ๋อ
โอ้
หล่อๆกันทั้งนั้นเลยกัมพูชาก็บอกว่าอยากหล่อด้วยก็เนี่ยแหละชาวเน็ตก็เข้าไปบอกว่ามันจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมแบบไทยเนี่ยมันจะน้อยหน้ากว่ากันสักเรื่องหนึ่งไม่ได้
จะต้องเลียน
ไม่
เลย
แบบอ่ะ
ได้
แล้วถ้าอะไรที่ไม่มีเนี่ยมันต้องมีให้ได้หรืออะไรที่มีไม่ได้ก็ต้องก๊อปเอามาทั้งดุนให้ได้
อีกอย่างหนึ่งตอนนี้มั่นใจว่าเขาน่าจะใช้ครีมยี่ห้อกวนเองเพราะว่าพอจับของไทยของดีไงแสลงมือไม่กล้าทา
แล้วเขาแบนแล้วสินค้าไทย
ก็เลยต้องเนี่ยไปหาอะไรกวนเองมาใช้กันแบบเนี้ย
แต่ดูจากเนื้อครีมที่เกลี่ยนะคือทาเท่าไหร่มันก็ไม่ซึมอ่ะนึกออกใช่ไหม
สเตียรอยด์หรือ
ใช่
ดูแล้วมันจะน่าจะน่ากลัวมากกว่าหน้าใสนะ
เปล่าเนี่ย โอ้โอ้
นึกว่าทาไปพลางจะออกรบ อันนี้ทาเพื่อเขาเอาหล่อเนี่ย
มาร์กหน้ากลางคืน
โอ้ยไม่รู้จะสูตรไหนเลย
เอา